สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่เมธและก็กุ๊กเนี่ยก็มาเป็นตัวแทนทีมงาน Story BOWL เพื่อที่จะทำการอวยพรเพื่อนๆนะคะ เริ่มต้นเราก็อยากจะให้พี่เมธช่วยอวยพรปีใหม่ให้กับเพื่อนๆสักเล็กน้อยค่ะ
ขอให้ในปี 2566 นี้นะครับ ทุกคนนะฮะ ถ้าใครคิดอะไรก็ขอให้ได้สิ่งที่คิด ถ้าใครอยากจะเขียนอะไรก็ขอให้ได้เขียน ถ้าใครคิดแล้วไม่เคยได้ลงมือเขียนปีหน้าขอให้ได้ลงมือ ถ้าใครลงมือเขียนแล้วแต่ยังขายไม่ค่อยออกขอให้ขายง่ายขายออกลื่นปลื้ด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 ถ้าใครมีแผนการอะไรก็ขอให้แผนการเหล่านั้น ประสบความสำเร็จได้ดังใจหมายทุกท่านทุกคนเลยนะครับผม
มีของขวัญไหมคะพี่เมธของขวัญสิ่งนั้นก็คืออะไรคะ
เราเรียกว่าอย่างนี้แล้วกัน
ค่ะ
เราเจอหลายคนนะฮะ เวลาแบบพอจะเริ่มสร้างเรื่องเริ่มคิดเรื่องอะไรเงี้ยคิดว่าจะทำคิดว่าจะทำแต่ไม่ได้ทำสักที
ไม่มีเวลา
คิดว่าจะทำแล้วไม่มีเวลา
ค่ะ
เราก็เลยขอสร้างคู่หูเตือนสติ
เออ
คู่หูเตือนสติเป็นปฏิทินฮะ เราเรียกมันว่า Story BOWL Planner Calendar ถ้าเราอยากให้เราเขียนนิยายจบได้ใน1ปี เริ่มต้นตั้งแต่มกราคมเลยเนี่ย เราจะต้องทำอะไรขั้นตอนไหนในช่วงไหนบ้าง
ค่ะ ที่เป็น1ปี เพราะว่าบางคนที่บอกว่าไม่มีเวลาเนี่ย เราก็พยายามที่จะขยายว่าเฮ้ยจริงๆใน1ปีเนี่ย ต่อให้คนมีเวลาน้อยเนี่ย ก็สามารถที่จะสร้างผลงานออกมาจนจบเรื่องได้
ใช่ บางคนอาจจะแบบว่า
ค่ะ
โอ๊ย ปฏิทินอะไรเนี่ย ใช้ตั้ง1ปีกว่าจะเขียนนิยายเสร็จอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่ใช้ปฏิทินบางคนปีที่2 ปีที่3 ปีที่4ก็ยังไม่มีนิยายของตัวเอง
ก็ยังไม่ได้ ถ้าเรามีสปีดที่ดี เราสามารถลดระยะเวลาได้
ลดใช่ใช่ แล้วก็อันเนี้ยเราทำมาสำหรับนิยาย1เล่มที่มีประมาณ12บท
ค่ะ
มันก็จะบอกเลยมีบอกเลยว่าแบบพอถึงเดือนที่จะต้องเขียนตัวนิยายแล้วเนี่ย เดือนไหนเขียนกี่บท
สามารถปรับใช้ได้ถ้าจะทำเขียนอย่างอื่น
ก็ถ้าอยากรู้วิธีการปรับใช้ก็ลอง message มาก็ได้นะฮะ ได้เครื่องมือไปแล้วแบบว่า inbox เข้ามานะฮะ เรามีแอดมิน เดี๋ยวจะแนะนำให้ และนี่ก็คือของขวัญที่อยากให้ทุกคนได้เริ่มลงมือทำ เราจะรอดูนะฮะในปี 2567 เพราะว่าถ้าเกิดทำตาม planner นี้ 1 ปีเนี่ย แล้วได้ชิ้นงานเนี่ย โอ้ยอยากเห็นเลย
อยากเห็นช่วยเอามาโพสต์บอกกันด้วยว่าเฮ้ยผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานที่ได้มาจาก Story BOWL Planner Calendar นะคะ เราก็จะแบบเฮ้ยมันทำได้จริง
ครับ
แล้วก็มีคนทำจากปฏิทินตัวนี้จริงๆนะคะ
ใช่ ใช่
วิธีการรับของขวัญก็ง่ายๆนะคะ สามารถ Download มาใช้กันได้เลย บางคนอาจจะมาตั้งเป็น wallpaper บางคนอาจจะ print out ออกมาแปะข้างฝาเอาไว้เตือนตัวเองทุกวันนะคะ ฝากติดตาม Story BOWL กันต่อๆไปในปีข้างหน้าแล้วก็ปีต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จกับการเขียนทุกท่านนะคะ วันนี้ทางพี่เมธแล้วก็กุ๊กทีมงาน Story BOWL ทุกท่านนะคะ ต้องขอสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
โชคดีมีสุข สวัสดีปีใหม่แน่